ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยครับพี่น้องอสมทราบไหมว่าตอนนี้นะ ทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทยได้มีหนังสือที่254ลงวันที่11มิถุนายน63เรื่องของการแจ้งข่าวสาร สมาคมฌกส.อสมแห่งประเทศไทยหนังสือนี้มีไปถึงนะครับเรียนสมาชิกสมาคมฌกส.อสมแห่งประเทศไทย หนังสือฉบับนี้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยแจ้งข้อมูลข่าวสาร จากการดำเนินงานมาเพื่อประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกทุกท่านทราบ ในเรื่องต่างๆดังนี้นะครับ เรื่องแรกคือจำนวนสมาชิกใหม่เนี่ย 89,727 คน คือข้อมูลณวันที่ 5 มิถุนายน 63 จำนวนสมาชิกทั้งหมดนะ 552,676 คน ข้อมูลก็ณวันที่ 5 มิถุนายน 63 และข้อมูลต่อไปก็คือเป็นผู้เสียชีวิต รับแจ้งในเดือนพฤษภาคม 2563 มีจำนวนทั้งสิ้น 328 ราย จำนวนเงินสงเคราะห์ที่สมาชิกถูกหัก ก็ 164 บาทใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาเสียชีวิตเราคิดศพละ 50 สตางค์ใช่ไหมครับ ต่อไปนะจำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่ทายาทได้รับตอนนี้คือ 276,338 บาท ที่สำคัญมีข้อมูลอื่นๆ เป็นการขยายบทเฉพาะการการรับสมัครสมาชิกสำหรับอสมโดยไม่ต้องเสียค่าสมัคร100 บาท และไม่ต้องตรวจสุขภาพไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ทั้งนี้นะครับเป็นข้อมูลณวันที่ 11 มิถุนายน 63 หนังสือฉบับนี้นอกจากจะแจ้งเรื่องของสมาชิกใหม่สมาชิกทั้งหมดนะครับผู้เสียชีวิตการได้รับ เงินสงเคราะห์นะครับของทายาทแล้วเนี่ย ยังเป็นการให้โอกาสสำหรับพี่น้องอสมที่ประสงค์จะสมัครนะครับบางคนก็คิดนานนะ จะสมัครดีไหมเอ่ยนะครับณตอนนี้นะ ค่าสมัคร100 บาทกับการตรวจสุขภาพที่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ในสถานพยาบาลของรัฐเขายกเว้นให้ท่านเป็นการขยายบทเฉพาะการ แต่ไม่ได้ยกเว้นตลอดเขายกเว้นไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านใดสนใจจะสมัครเป็นสมาชิกนะครับฌาปนกิจของอสม.
ท่านรีบดำเนินการเพราะถ้าภายหลังจากวันที่27พฤศจิกายน63ไปแล้วเขาก็อาจจะกลับมาให้ท่านจ่ายค่าสมัคร100บาทและก็จะต้องไปเอาใบรับรองแพทย์เหมือนเดิมใช่ไหมครับนี่โอกาสของท่านมาถึงแล้วนะอาจจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการไปขอใบรับรองแพทย์นะครับแล้วก็ ไม่ต้องมีภาระเพิ่มขึ้นในการจ่ายค่าสมัครนะครับ ถ้าลองไปคิดดูนะถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์กับท่านรบกวนท่านนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันสวัสดีครับ